พรรคร่วมฝ่ายค้านครับเขาจับมือกันไปยื่นปปช.ซึ่งต้องบอกว่าการดำเนินการในครั้งนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านก็มีการรวบรวมข้อมูลต่างๆหลักฐานโดยพุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับนอกจากนี้ก็มีในส่วนของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการทุจริตการปฏิบัติหน้าที่ตามญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาด้วยนะครับได้รับการเปิดเผยจากคุณประเสริฐจันทรรวงทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยครับในฐานะเลขาธิการของพรรคเพื่อไทยได้มีการเปิดเผยว่าในวันที่
ค่ะ
สิบ มีนาคมนี้พรรคเพื่อไทยจะไปยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.โดยได้พุ่งเป้าไปที่ประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์โดยจะยื่นให้กับสองรัฐมนตรีสองรายครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนอกจากนี้จะมีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะฐานทุจริตการปฏิบัติหน้าที่การเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตรานี้ต้องบอกว่าโดนกันเยอะนะคุณสรันทรครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นอื่นๆนั้นคณะทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลประเด็นข้อกล่าวหาต่างๆเพื่อจะนำไปสู่การยื่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปอย่างไรก็ตามนะครับบางเรื่องเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมซึ่งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองควรจะมีสูงกว่าคนอื่นๆแม้บางเรื่องนะครับคำวินิจฉัยจะเป็นแบบหนึ่งแต่ก็ควรนำมาพิจารณาเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมประกอบในการพิจารณาด้วยครับนอกจากนี้ในส่วนของพรรคก้าวไกลได้รับการเปิดเผยจากคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนในฐานะเลขาธิการของพรรคก้าวไกลนะครับก็บอกว่าจะมีการดำเนินการด้วยเช่นกันสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมาคำนวณเป็นภาษีเงินได้พึงประเมินในการเสียภาษีรวมไปถึงกรณีที่ดินของจนะซึ่งต้องบอกว่าวันนั้นมีการอภิปรายไปที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณนิพนธ์บุญญามณี
ค่ะ
นะฮะนอกจากนี้จะมีการยื่นร้องไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยต่อไปครับขณะที่นะคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อชาติก็ได้กล่าวเสริมขึ้นมาบอกว่าจะมีการยื่นเรื่องต่อปปช.ในกรณีของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยเช่นกันในเร็วๆนี้ในประเด็นที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาด้วยครับ